สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะมาขยายต้นบอนสีแบบโหดๆกันค่ะบางสายพันธุ์นะคะเขาหวง หวงหน่อมากๆเลยไม่ยอมแตกหน่อนะคะวันนี้ดาวก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับคนที่ขี้เกียจรอนานนะคะแล้วก็ใจร้อนอยากได้ทีละเยอะๆค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และบอนสีที่เราอยากจะเพิ่มจำนวนเขานะคะก็คือตัวนี้เลยตัวนี้คือฮกหลงนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราใช้ค่ะวิธีนี้นะคะไม่ต้องรอหน่อค่ะไม่ต้องรอให้เขาแตกหน่อนะเราจะใช้วิธีโหดๆค่ะเดี๋ยว ขอขุดขุดหัวเขาก่อนนะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้ส้อมนะคะในการช่วยขุดค่ะค่อยๆขุดออกมานะคะ ขุดง่ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อได้หัวขนาดนี้แล้วนะคะดาวจะล้างค่ะ ล้าง นี่จะเห็นหัวเขาชัดๆนะคะ คือเราจะเห็นว่ากว่าเขาจะแตกมาเป็นแต่ละต้นเนี่ยช้ามากๆเลยค่ะแบบนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ย ต้นแม่ก็สามารถที่จะอยู่ได้และเรายังจะได้ต้นเพิ่มด้วยนะคะก็คือนี่ ตัด ตัดออกแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย เอาไปฝังดินไว้อย่างเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะฝังดินไว้อย่างเดิม ส่วนของต้นนะคะเราก็จะเอาไปฝังไว้ที่เดิมค่ะที่ชื้นๆเปียกๆนะคะเดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกค่ะไม่ตายนะเราเคยลองทำแล้วค่ะ เรียบร้อยส่วนหัวเขานะคะท่านผู้ชมล้างให้สะอาดแล้วก็เอารากส่วนนี้ออกด้วยค่ะ เราแนะนำนะคะว่าใส่ถุงมือด้วยนะคะอย่าทำแบบดาวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะดาวล้าง จนเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะหัวเขาก็จะมีลักษณะนี้ค่ะ ระหว่างที่รอการหั่นสับนะคะเราจะเอาปูนแดง ปูนกินหมากนั่นแหละเอามาใส่ไว้ในแก้วแบบนี้นะคะเพื่อที่จะรอสำหรับการเอาชิ้นส่วนของหัว หัวบอนสีของเราเอาไปแช่ค่ะอันนี้เราก็จะหั่นสับนะคะ สำหรับวิธีการนะคะเราก็จะผ่าครึ่งค่ะแล้วก็หั่น แต่ละชิ้นส่วนให้มีส่วนเปลือกของผิวเนี่ยติด กับส่วนเนื้อไปด้วยนะคะขอบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะว่า ควรจะใส่ถุงมือด้วยค่ะเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยบางคนแพ้คันมากๆเลยนะคะขอบอก แต่ดาวไม่ค่อยแพ้ค่ะ อันนี้ดาวก็เพียวๆเลยนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาไปล้างน้ำหนึ่งน้ำค่ะ หลังจากที่ดาวหั่นสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวก็เอามาล้างค่ะ ได้หลายชิ้นเลยนะคะ ดาวขอบอกก่อนนะว่าควรใส่ถุงมือทุกขั้นตอนค่ะ อย่าทำแบบดาวนะคะ เพราะว่าบอนสีก็ชื่อแล้วนะคะว่าบอนค่ะ เขาจะมีความคันระคายเคืองกับผิวนะคะ ถ้าคนแพ้ง่ายเนี่ยจะคันนะคะ เสร็จแล้วดาวใส่ลงไปที่น้ำ อันนี้เป็นน้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้ค่ะ แช่ไว้ สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ
ในระหว่างที่รอนะคะ ดาวไปเอาทรายมาค่ะ ทรายตัวนี้นะคะ ก็คือทรายก่อสร้างนั่นแหละ เอามาล้างให้เกลี้ยงค่ะ อุ๊ยเริ่มเหมือนจะ จริงๆต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะท่านผู้ชม ล้างให้เกลี้ยงค่ะ หลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างทรายค่ะ ล้างจนน้ำใสแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำใสแบบนี้ เรียบร้อย ใส่ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็หาแก้วหรืออะไรก็ได้นะคะ แก้วจัมโบ้ อันนี้เราจะได้แก้วจัมโบ้มา ทำรูด้วยค่ะ เสร็จแล้วเอาทรายที่เราเตรียมไว้เนี่ย ที่เราล้างไว้เนี่ย ใส่ลงไป เดี๋ยวก็ซึมลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่น้ำไหลลงไปหมดแล้วแบบนี้ ทีนี้เราก็เอา บอนสีที่เราเตรียมไว้เนี่ย แช่ไว้จนถึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ เอาออกมาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย
เวลาใส่นะคะท่านผู้ชมพยายามให้เขาจมอยู่ในทรายนะคะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ เอาส่วนที่เป็นเปลือกผิวนะคะ เอาไว้ด้านบนค่ะ แล้วก็เป็นที่เป็นส่วนเนื้อ ของ หัวเขาเนี่ยอยู่ข้างล่างค่ะ ถ้าที่กว้างๆก็จะจิ้มง่ายนะคะ อันนี้เราหาได้เป็นแก้วจัมโบ้แบบนี้ค่ะ ก็จิ้มจิ้มไปเลยนะคะ นี่เมื่อจิ้มเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราจะโรย <laughs> ไม่ได้โรยฟางโรยทรายข้างบนนิดหน่อยค่ะ รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปแค่นี้เองไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทรายเนี่ยมันจะไม่มีเชื้อราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดด้วยแก้วจัมโบ้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไว้ล่มๆค่ะ
ไม่ต้องรดน้ำนะ เพราะว่าเหมือนเราจะควบแน่นแต่จริงๆก็จะมีรูอยู่ก็คือเหมือนเราควบคุมอากาศ
วิธีนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องรดน้ำค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับการควบแน่นแต่ฝาก็มีรูแบบนี้นะคะ
อยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ถึงกับควบแน่นเลยทีเดียวนะคะ
ก็คือเหมือนเรา ช่วยในเรื่องการควบคุมอากาศในระดับหนึ่งค่ะไม่ถึงกับควบแน่นนะคะ
ตัวนี้เนี่ยก็ดูว่าเออถ้าแห้งมากเกินไปก็สามารถที่จะรดได้ค่ะ อันนี้เราก็จะไว้ที่ร่มๆประมาณนะคะ
ก็ประมาณที่เราทำเนี่ย ประมาณ
หนึ่งถึงสองเดือนก็จะเริ่มออกมาแล้วค่ะ
หนึ่งถึงสองเดือนก็จะเริ่มมีต้น
เดี๋ยวจะให้ดูที่เราทำไว้นะคะ
โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราทำนะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่เราทำไว้นะคะ แรกๆเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยต้นเขาเริ่มโตเราก็เลยเปิดฝาแล้วนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ ฮองเฮาหรืออะไรสักอย่างน่าจะพันธุ์ฮองเฮาแหละที่ข้างในใบก็เป็นสีแดงมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้เขาอยู่ในร่มนะก็จะเป็นสีระดับประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์นี้หรือเปล่า ก็ดาวก็เอามาใช้กับวิธีนี้ อันนี้ก็ได้ตั้ง สามสี่ ต้นค่ะ แล้วก็ที่กำลังเริ่มแทงเนี่ยแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยก็มีอีกนะคะเนี่ย อันนี้ดาวก็หลังจากที่เขาเริ่มแทงหน่อเนี่ยเราก็รดน้ำได้ปกติเลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งกับการขยายพันธุ์บอนสีนะให้ได้เยอะๆแบบไม่ต้องรอหน่อค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองหัดทำกันดูนะคะ เลือกเอา ตัวที่เรามีหลายๆหัวยังไม่ต้องแพงก่อนก็ได้ค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ